เดี๋ยวมันจะเตือนไปที่ผู้ปกครองเลยว่าสวมหรือไม่สวมนะคะนี่ค่ะตั้งแต่ที่หน้าประตูโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ถนนเอกชัยแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยต้องผ่านการตรวจที่อาจารย์เวรที่คุมหน้าโรงเรียนก่อนเลยเป็นด่านแรกด่านที่2ก็จะต้องเข้าเครื่องวัดอุณหภูมินี่ค่ะเป็นเครื่องเหมือนเป็นอุโมงค์เลยนะคะเดินผ่านกันเป็นแถวแถวแถวได้เลยทีนี้มันก็จะตรวจจับเวลาเด็กๆเดินผ่านเหมือนสแกนใบหน้าว่าเรามาเรียนหรือเปล่า
อ๋อ
แต่อันนี้ตรวจจับอุณหภูมิได้ด้วย
อ๋อ
ถ้า 37.5 ถ้าไม่ถึงเป็นสีเขียวน้องผ่านไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเกินปุ๊บ
ครับ
37.5 ขึ้นเป็นสีแดงโชว์หลาเลยค่ะแล้วก็จะมีสัญญาณ
กลับบ้านเลยไปโรงพยาบาล
เตือนปิ๊บปิ๊บปิ๊บอ้าวคนนี้เข้าโรงเรียนไม่ได้
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเตือนเรื่องของการสวมใส่หน้ากากด้วยถ้าเกิดว่าน้องๆเดินผ่านโรงเรียนเข้ามาแล้วไม่สวมหน้ากากก็จะมีขึ้นเหมือนกันเลยว่าคนนี้พร้อมสแกนใบหน้าไม่สวมหน้ากากคนนี้สวมหน้ากากแล้วก็จะส่งข้อมูลเนี่ยไปที่ผู้ปกครองด้วยผู้ปกครองจะได้อุ่นใจว่าลูกเรามาถึงโรงเรียนแล้วนะโรงเรียนมีมาตรการป้องกันแบบนี้ลูกเราไข้ไม่เกินตามที่เขากำหนดไว้อะไรแบบนี้ก็จะได้
ฮะ ครับ